พี่น้องชาวลาวแห่ส่งขอความช่วยเหลือจากพี่น้องทางฝั่งไทย ประเทศลาวพบวิกฤตหนักอีกแล้ว สถานการณ์ในตอนนี้เจอกับภัยธรรมชาติ น้ำท่วมหนักเนื่องจากฝนตกติดต่อกันตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจนมาถึงปัจจุบันวันที่ แปด สิงหา ซึ่งฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลา แปด วัน สาเหตุเกิดมาจากการกดอากาศต่ำทางภาคเหนือของเวียดนาม แห่มาปกคลุมทั่วทุกภาคของประเทศลาว ตั้งแต่ภาคเหนือจนฮอดภาคใต้ หนักสุดจะเป็นภาคกลาง อย่างเช่น แขวงคำม่วน แขวงบริคำไช แขวงสะหวันนะเขต นครหลวงเวียงจันทน์ ภาคใต้ก็อาจจะเป็นแขวงจำปาสัก และยังมีอีกหลายแขวง เหตุการณ์ฝนตกในครั้งนี้เฮ็ดให้บ้านเรือนของประชาชน ทรัพย์สิน และเครื่องผลิตการเกษตร ไร่นาตะกร้าของประชาชนได้รับความเสียหายอย่างหลวงหลาย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อราคาข้าวที่มีการปรับขึ้นในก่อนหน้านี้ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะมีท่าทีว่าจะเพิ่มขึ้นอีก นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์น้ำป่าไหลเฮ็ดให้ก่อเกิด สาเหตุภูเจือนดินยุบเฮ็ดให้เส้นทางหลายเส้นถูกตัดขาด ขัวหักขัวเพ ส่งผลกระทบต่อการสัญจร ด้วยสภาพเส้นทางในสปป ลาว บางเขตยังบ่ได้ปูยาง เฮ็ดให้ทางเป่เพเสียหายในช่วงยามฝน ตอนนี้มีรถขนาดน้อยและรถบรรทุกประมาณเกือบร้อยกว่าคันคาอยู่เขตเส้นทางที่ดินยุบดินเจือน และยังมีคนอีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคนที่คาอยู่ในนั้น นอกจากนั้นยังมีขัวหลายเขตที่ถูกตัดขาด มีทั้งบ่อนที่ถูกดินเซาะเจือน และบ่อนที่น้ำท่วมสูงเกินเฮ็ดให้ใช้งานบ่ได้ สำหรับสถานการณ์ดังกล่าวเฮ็ดให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนไปทั้งหมดแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน และยังมีประชาชนหลายคนที่ตกค้างอยู่ยังบ่ได้รับความช่วยเหลือเนื่องจากไฟดับสัญญาณโทรศัพท์บ่มี แล้วขาดการติดต่อสื่อสาร ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของลาวก็กำลังเร่งออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้ว แต่ว่าการช่วยเหลือของทางการยังบ่เพียงพอ และบางพื้นที่ก็ยากจะเข้าถึง ตัวอย่างเช่นเขตบ้านที่ไฟดับ และบ่มีสัญญาณการสื่อสารกัน แล้วก็ยังมีรายงานจากอุตุวิทยาอีก สองสาม วันอยู่ต่อหน้าจะมีฝนตกหนักอีก แจ้งให้พ่อแม่ประชาชนเตรียมรับมือและยกย้ายไปอยู่เขตที่ปลอดภัย ต่อกับสภาพการตอนนี้แล้วประชาชนเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าน้ำยังท่วมสูงจนได้ขึ้นอาศัยอยู่หลังคาเรือน และเรื่องนี้ก็ดังไปถึงประเทศไทยและมีหน่วยงานหนึ่งชื่อว่าหน่วยงานเมตตาธรรม เป็นหน่วยงานของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง ซึ่งเขาเจ้ากำลังเดินเรื่องเอกสารขออนุมัติจากสปป ลาวเพื่อนำอุปกรณ์เข้ามาช่วยเหลือ หนึ่งในนั้นสมาชิกทีมเมตตาธรรมได้โพสต์ว่า ถึงพี่น้องชาวสปป ลาวเหตุการณ์น้ำท่วมในตอนนี้ ทีมงานเฮาได้รับรายงานมาตลอด ตั้งแต่เกิดเหตุ พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมแชทมาขอความช่วยเหลืออย่างหลวงหลาย และยังมีประชาชนท้าความช่วยเหลือหลายขึ้นเรื่อยๆ ทีมงานเฮาขอแจ้งให้ฮู้ว่าทางทีมงานเฮาก็บ่ได้นิ่งนอนใจ นับตั้งแต่เกิดเหตุน้ำท่วม พวกเฮาเตรียมทีมงานและอุปกรณ์เพื่อเข้าช่วยเหลือตลอดเวลา และนี่ก็คือเป็นคำที่ว่าหนึ่งในทีมงานเมตตาธรรมได้โพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นเอง แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าทางทีมงานหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมเข้ามาทำการช่วยเหลือในประเทศลาวได้แล้วหรือยัง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เฮาเอามารายงานให้พี่น้องได้รับรู้นำกัน แล้วทางแอดมินเองก็ฝากเอาใจช่วยพี่น้องทางแขวงคำม่วนและแขวงอื่นๆที่ได้ประสบภัยน้ำท่วม ให้สู้ๆไปนำกัน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเฮาอยู่ หากคิดว่าคลิปของเฮามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เฮามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม